ตามติดชีวิตพอดวันนี้เราพาพอดมาทำความสะอาด คอนโด <laughs> อันนี้ก็ ขนเก้าอี้ลงมานะครับ เพื่อจะเปลี่ยนนะฮะ ตอนนี้ก็เราก็ ไปทำความสะอาดกันต่อนะ โดยขน อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้ามา <laughs> แล้วก็ตัวน้องพอดมานะฮะ นี่กำลังเดินไป ที่ห้องนะฮะ โดยมีพี่กิตนำทางนะครับ พี่กิตมาเปิดประตูให้ ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะฮะ สวยงามมาก นะครับ อันนี้ก็เป็น คอนโดเดอะเชงนะฮะ ที่เคยถ่ายลงคลิปไปนะครับ ในส่วนของ อ่า สระว่ายน้ำนะฮะ ห้องฟิตเนสนะครับ ต่างๆนะครับ ที่ทำคลิปไป นี่ก็จะเดินไปถึงในส่วนของ ตัวอาคารแล้วนะฮะ อยู่อาคาร L โอ้โห นี่ก็ไม่ยอมเดินเลยฮะ ขึ้นรถมาอย่างเดียวเลย อ่า โอเคครับ ก็ จะได้เอา รถไปคืนเขานะฮะ ในคอนโดก็จะมีรถนะครับ สำหรับ ไว้ยกของ นะครับ ก็ลงจากลิฟต์แล้วนะครับ เดินไปที่ห้องนะฮะ โดยพี่ชาย อ่า ถึงแล้วห้อง หกหนึ่งแปดนะครับ เผื่อจะไปซื้อเลข <laughs> ครับ ก็ถึงห้องแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เอาไว้ให้คนเช่านะฮะ อ่าพันไปไหน เดี๋ยวเราก็มาทำการเปลี่ยนหลอดไฟนะฮะ ในห้องนะ อ้าว อันนี้ก็พี่ Perfect โอ้ยิ้มยิ้มนะฮะ ตัดผมใหม่ ทรงกะลาครอบหัวนะฮะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรา มาดูนะฮะ ในส่วนของบริเวณรอบๆก่อน ของห้องนะฮะ นี่ก็จะมีในส่วนของที่จอดรถนะครับ เขาก็ทำเพิ่มเจาะรูแล้ว ทำเพิ่มกั้นไว้ โอ้โห เป็นที่จอดรถที่เช่าเขานะฮะ ตากแดด <laughs> เพราะว่าเขาก็ได้ ขอนะฮะ ในส่วนของที่จอดรถเพิ่ม อ้าว มีดาราจำเป็นมายืนรอ พี่กิตนะฮะ ทีนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูในห้องกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ เราก็มาดู บรรยากาศในห้องนะ มีแอร์ให้นะฮะ ตัวนี้ มีแอร์ มี มีม่านนะฮะมีเตียงให้นะครับแต่ที่นอนไม่มีนะครับตัวนี้ แอร์ให้สองตัวนะครับ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ให้นะฮะ มีบาร์ไว้ทำ อาหาร แต่ตู้เย็นไม่มีนะครับที่ถ่ายมาตู้เย็นไม่มี เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องน้ำ <laughs> เราไม่ตามติดชีวิตพอแล้วห้องน้ำ ก็มาติดในส่วนของที่ ทำน้ำอุ่นนะครับห้องน้ำกับไอตัวม่านนี่ฮะนอกนั้นก็ โอเคเลยห้องน้ำใหญ่ดี นะครับ สวยงามมาก ตอนนี้ก็ได้เวลาไปเที่ยวต่อนะครับก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ใช่ไหมพอ พอดก็แก้ผ้าแล้วจะนอนแล้วใช่ไหมพอด อ่ะ ไป bye bye หน่อยพอด bye bye หน่อยจบคลิปเพียงเท่านี้ จบคลิปเพียงนี้ bye bye หน่อยหันหลังมา หันหลังมา <laughs> ครับก็จบคลิปเพียงนี้อ่ะพี่พันธ์ bye bye หน่อยลูก โอเคครับพี่กิต bye bye ด้วยโอเค